ถ้าวันหนึ่ง พระอริยสงฆ์ผู้เร้นลับ ออกมาทำนายภัยพิบัติครั้งใหญ่ คำเตือนที่ตรงกันเป๊ะ จนผู้คนทั้งประเทศขนหัวลุก และหลวงปู่ ประกาศชัดว่า นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้าย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของทั้งแผ่นดิน คุณพร้อมหรือยัง ที่จะฟังความจริงที่หลายคนพยายามปิดเอาไว้ เสียงลมพัดวังเวง ค่ำคืนที่เงียบงัน แต่ในความเงียบนั้นกลับแฝงด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค คำพูดที่ออกมาจากปากหลวงปู่ผู้ลึกลับ พระอริยสงฆ์ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าท่านไม่เคยผิดพลาดในการทำนาย คืนหนึ่ง ลูกศิษย์ใกล้ชิดได้ยินท่านพูดเสียงต่ำ ถึงเวลาแล้วคนจะย้ายขึ้นอีสานหมด เพียงประโยคเดียว กลับทำให้ศิษย์ที่ได้ยินขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงจังและเร่งด่วน ข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จากปากต่อปากจากคนกลุ่มเล็กสู่คนทั้งอำเภอ หลวงปู่ทำนายจะเกิดเหตุใหญ่ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไร ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม มีเพียงคำเตือนสั้นๆว่ารีบเตรียมตัว ผู้คนบางส่วนเริ่มไม่สบายใจ บางคนถึงขั้นเก็บข้าวของเตรียมย้ายบ้าน บางคนกลับหัวเราะเยาะคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อสร้างความกลัว แต่ยิ่งเวลาผ่านไป เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นจริง ฟ้าผ่ากลางวันที่แดดแรงจ้า เสียงเหมือนระเบิดใต้พื้นดินดังสะเทือนกลางหมู่บ้าน สัตว์เลี้ยงวิ่งหนีไปในทิศทางเดียวกันราวกับรับรู้สิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น คืนถัดมา มีคนเล่าว่าเห็นเงาร่างหนึ่งคล้ายหลวงปู่ปรากฏบนยอดเขา แม้ร่างกายท่านชรามากแล้วแต่แสงรอบตัวกลับเจิดจ้า เหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่างแก่ผู้คน ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างพูดตรงกัน นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายใครไม่ฟังจะสายเกินไป และในคืนนั้นเอง หญิงชราคนหนึ่งฝันแปลก เธอเห็นแม่น้ำใหญ่แห้งขอดเห็นบ้านเรือนล่มสลาย และได้ยินเสียงท่านหลวงปู่ดังขึ้นในความมืด จะมีเพียงอีสานที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ เธอสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมกาย รีบเล่าให้ลูกหลานฟังทั้งน้ำตา มันไม่ใช่ความฝันธรรมดา มันคือสัญญาณจริง ผู้คนเริ่มแตกตื่น แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้น คือภัยอะไร และจะรุนแรงเพียงใด ทุกคนได้แต่รอ และเฝ้าสงสัยว่าทำไมหลวงปู่จึงพูดว่าจะย้ายขึ้นอีสานกันหมด เสียงกลองยาวในงานบุญกลางหมู่บ้านหยุดลงอย่างกระทันหัน ไม่มีใครกล้าตีต่อ เพราะในวินาทีนั้นเองแผ่นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยราวกับเตือนล่วงหน้า ชาวบ้านหลายคนหันมองหน้ากัน แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น คำพูดของหลวงปู่ย้อนกลับเข้ามาในความคิด รีบย้ายขึ้นอีสานก่อนจะสายเกินไป ไม่กี่วันถัดมา เกิดฝนตกหนักแบบไม่เคยเป็นมาก่อน น้ำท่วมทุ่งนาที่แห้งแล้งมานาน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนใจหาย คือฟ้าแลบที่ส่องลงมาตรงวัด และเกิดร่างเงาขึ้นคล้ายหลวงปู่ยืนสงบนิ่งกลางสายฟ้า เด็กน้อยสองคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างวิ่งร้องให้กลับบ้าน แม่แม่หลวงปู่ยืนอยู่บนฟ้า เสียงเด็กสะอื้นจนผู้ใหญ่ขนลุกไปตามกัน คืนวันเดียวกันนั้น พระลูกวัดได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง และเสียงนั้นก้องกังวานยาวนานผิดปกติ เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวลือดังลั่นตลาด หลวงปู่กลับมาแล้ว หลวงปู่เตือนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆ แม่ค้าขายผักถึงกับยกมือไหว้กลางแผง ชาวบ้านบางคนเริ่มขนของขึ้นรถเตรียมอพยพ แต่ก็มีบางคนหัวเราะหยัน แค่เรื่องเล่าจะเชื่ออะไรไปกับพระแก่ๆทว่าคำเย้ยหยันนั้น กลับเงียบลงทันทีในคืนถัดมา ชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านฝันเห็นภาพเดียวกับหญิงชราเมื่อไม่กี่วันก่อน ฝันว่าบ้านเมืองกำลังแตกสลาย ฝันเห็นน้ำที่ไหลบ่าออกมาจากใต้ดิน และเสียงหลวงปู่ดังก้องชัด เตือนแล้วแต่เจ้ามิฟัง เขาสะดุ้งตื่นในสภาพหายใจหอบหนัก ทั้งตัวสั่นเทิ้ม เล่าออกมาด้วยน้ำเสียงแทบขาดใจ มันไม่ใช่แค่ความฝัน มันคือความจริงที่จะเกิดขึ้น คืนนั้นเอง ไฟฟ้าในทั้งตำบลดับสนิท ผู้คนออกมายืนมองท้องฟ้าที่มืดสนิทไร้แสงดาว ทันใดนั้นมีดวงไฟลึกลับลอยขึ้นจากภูเขาทางทิศตะวันออก ส่องแสงสีทองจ้า และทุกคนต่างพูดตรงกันว่า หลวงปู่ท่านมาปรากฏแล้ว เสียงสวดมนต์ดังขึ้นในหลายครอบครัว แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว ไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่หลวงปู่เตือน คือภัยอะไร และจะมาเมื่อใด สิ่งเดียวที่ทุกคนเริ่มเชื่อ คือเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว เสียงหมาเห่าหอนดังพร้อมกันทั่วหมู่บ้าน ไม่ใช่เสียงเห่าไล่คนแปลกหน้า แต่เป็นเสียงยาวต่ำคล้ายรับรู้ถึงบางสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามา ชาวบ้านหลายคนสะดุ้งตื่นกลางดึก ออกมายืนหน้าบ้าน ทุกสายตาเงยขึ้นมองฟ้า บนท้องฟ้ามืดสนิท ไม่มีดาวแม้แต่ดวงเดียว แต่กลับมีแสงสว่างพุ่งว่าบราวกับสายฟ้า แล่นจากทิศใต้ไปยังทิศเหนืออย่างรวดเร็ว หญิงชราคนหนึ่งยกมือไหว้ทั้งน้ำตา นั่นแหละคำเตือนของหลวงปู่มันเริ่มแล้ว ไม่กี่วินาทีถัดมา พื้นดินใต้หมู่บ้านสั่นสะเทือนแรงขึ้น ถ้วยชามในบ้านตกแตกกระจาย เด็กเล็กร้องไห้จ้าด้วยความหวาดกลัว ผู้คนวิ่งออกมารวมกันกลางลานวัด แต่ทันทีที่ทุกคนกำลังแตกตื่น เสียงสั่นสะเทือนกลับหยุดลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงความเงียบวังเวง เงียบเกินไป จนทำให้ใจของทุกคนเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แล้วเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นเอง ก้องกังวานไปทั่วหมู่บ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงหอระฆังเลยแม้แต่คนเดียว ผู้คนต่างหันมองหน้ากัน ไม่มีใครเอื้อนเอ่ยคำพูด มีเพียงแววตาหวาดผวา ทันใดนั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งชี้นิ้วไปยังโบสถ์เก่า ดูนั่นสิ เงาร่างสูงโปร่งในจีวรเก่า ยืนอยู่กลางลานโบสถ์ แม้จะเป็นเพียงเงาแต่ทุกคนรับรู้ทันทีว่านั่นคือ หลวงปู่ เขายืนนิ่ง ไม่พูดสักคำ เพียงยกมือขึ้นช้าๆชี้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวบ้านหลายคนทรุดลงกราบ แต่บางคนกลับยิ่งหวาดกลัวจนร้องไห้ และเงานั้น ก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบและเสียงสะอื้นของผู้คน รุ่งเช้า มีคนในหมู่บ้านเล่าว่าฝันเห็นหลวงปู่ชัดเจนในคืนนั้น ท่านบอกเพียงประโยคสั้นๆ สิ่งที่อยู่ใต้แผ่นดินกำลังจะตื่นขึ้นรีบย้ายไปอีสานจะปลอดภัยกว่า คำพูดนั้นแพร่สะพัดไปทั่ว จนทำให้บรรยากาศทั้งอำเภอเต็มไปด้วยความตึงเครียด บางครอบครัวเร่งขนของขึ้นรถ บางครอบครัวยังลังเลไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตนมองไม่เห็น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกที่สุด คือบันทึกเก่าที่ถูกค้นพบในห้องเก็บของวัด บันทึกซึ่งถูกเขียนโดยพระรุ่นก่อน ระบุชัดว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อ100 ปีก่อน แสงตะวันเช้าวันนั้นไม่สดใสเหมือนทุกวัน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมอกหม่น ชาวบ้านหลายคนยังคงพูดถึงเงาของหลวงปู่เมื่อคืนที่ผ่านมา บางคนยังยืนยันว่าเห็นท่านชัดเจนราวกับมีชีวิตอยู่จริง ขณะเดียวกัน พระลูกวัดที่เข้าไปเก็บของในกุฏิเก่ากลับสะดุดเข้ากับหีบไม้เก่าแก่ ผุพังเต็มไปด้วยฝุ่นหนา แต่ที่น่าประหลาดคือมันถูกล็อกไว้แน่นหนา ทั้งที่กุฏินี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี หลังจากพยายามงัดอยู่นาน หีบก็เปิดออกพร้อมเสียงลั่นเหมือนประตูเก่า ภายในมีสมุดขาดกระด่างเล่มหนาแต่ซีดเหลืองตามกาลเวลา บนปกเขียนด้วยลายมือโบราณ คำพยากรณ์แห่งการตื่นใต้ดิน พระลูกวัดรีบถือสมุดไปให้เจ้าอาวาส เมื่อเปิดอ่านทุกถ้อยคำในนั้นทำให้ขนลุกไปทั้งร่าง บันทึกเล่าว่า 100 ปีมาแล้วได้เกิดการสั่นสะเทือนใต้พื้นดิน ผู้คนหวาดผวาหลวงปู่ในยุคนั้นเตือนให้รีบอพยพไปทางอีสาน ผู้ใดเชื่อรอดพ้นภัย ผู้ใดหัวเราะเยาะสูญสิ้นทั้งตระกูล เจ้าอาวาสอ่านไปด้วยเสียงสั่น เพราะสิ่งที่บันทึกเอาไว้ กลับตรงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ ในหน้าถัดไป ยังมีประโยคที่ทำให้ทุกคนที่ล้อมวงฟังถึงกับนั่งไม่ติด เมื่อแผ่นดินสั่นเป็นครั้งที่สาม เงาของพระอริยะเจ้าจะปรากฏ ชี้ทางให้ผู้ศรัทธาหนีภัย หากยังดื้อดึงอยู่ จะพบเพียงความมืดมิดและเสียงกรีดร้อง ทันทีที่เจ้าอาวาสอ่านจบ ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนร้องไห้ออกมา เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นคือครั้งที่สองของการสั่นสะเทือนแล้ว ความเงียบปกคลุมไปทั่ว ไม่มีใครกล้าพูดสิ่งใด จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหญิงชราในหมู่บ้าน ฉันเห็นแล้วหลวงปู่ยกมือชี้ไปทางอีสาน มันคือคำเตือนครั้งสุดท้ายจริงๆ ผู้คนเริ่มตื่นตระหนกหนักขึ้น บางบ้านรีบเก็บเสื้อผ้าอย่างเร่งด่วน บางบ้านยังคงลังเล เพราะไม่อยากทิ้งทุกสิ่งที่สร้างมาทั้งชีวิต แต่ในคืนนั้นเอง เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นเองอีกครั้ง ก้องยาวนานหนักหน่วง ราวกับเตือนให้ทุกคนตัดสินใจ และเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นจากบันทึก เป็นเพียงประโยคเดียวที่น่าขนลุกที่สุด เมื่อถึงเวลาจะไม่มีใครได้เลือกอีกต่อไป ค่ำคืนเงียบงัน แต่ไม่มีใครนอนหลับสนิทได้ คำว่าครั้งที่สามจากบันทึกเก่า ดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนทั้งหมู่บ้าน เด็กเล็กเกาะแขนแม่แน่น ผู้เฒ่านั่งพนมมือสวดมนต์ไม่หยุด บางครอบครัวเก็บของขึ้นรถรอออกเดินทางทันทีหากเกิดสิ่งผิดปกติ และมันก็เกิดขึ้นจริง เวลาประมาณ 2:00 พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ผนังบ้านแตกร้าว เสียงไม้ลั่นคลืดคราดทั่วทั้งหมู่บ้าน เสียงกรีดร้องดังขึ้นระงม ผู้คนแตกตื่นวิ่งออกจากบ้าน แผ่นดินไหวคราวนี้ไม่หยุดเพียงไม่กี่วินาที แต่มันยืดเยื้อยาวนานจนน่าหวาดหวั่น ที่ลานวัด เจ้าอาวาสและพระลูกวัดต่างพากันสวดมนต์เสียงดังลั่น หวังให้เสียงสวดช่วยข่มคลื่นความกลัวที่แผ่กระจายไปทั่ว ทันใดนั้น เสียงดังโครมมือหมาดังมาจากทิศใต้ พื้นดินแตกออกเป็นรอยแยกกว้าง ต้นไม้โค่นล้มราวกับถูกดึงลงไปในใต้ดิน ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ตะลึงงัน บางคนถึงขั้นทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุด และทุกสายตาก็หันไปยังโบสถ์เก่า เงาร่างหลวงปู่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ท่านยืนสูงเหนือพื้น ใบหน้านิ่งสงบแต่ดวงตาจ้องตรงไปยังฝูงชน มือค่อยๆยกขึ้นชี้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวบ้านหลายคนกราบลงทันที เสียงสะอื้นดังระงม บางคนกรีดร้องเรียกลูกหลานให้รีบหนี แต่ยังมีบางคนที่ยืนตัวแข็ง ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อ แต่เพราะขาของเขาขยับไม่ได้แล้ว แสงสว่างจากร่างหลวงปู่ค่อยๆเจิดจ้า จนทั่วทั้งลานวัดสว่างไสว และทันใดนั้น เสียงของท่านก็ดังก้อง ครั้งสุดท้ายรีบไปใครอยู่จะไม่เหลือ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากปาก แต่ก้องอยู่ในหัวของทุกคนพร้อมกัน จนบางคนถึงกับกรีดร้องเอามือกุมหู ทันทีที่เสียงหายไป ร่างหลวงปู่ก็เลือนหาย ทิ้งไว้เพียงความเงียบและรอยแยกใหญ่ที่ยังอ้ากว้างอยู่เบื้องหลังหมู่บ้าน ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้แล้วว่า นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายจริงๆ รุ่งเช้าวันถัดมา หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นความวุ่นวาย เสียงร้องเรียกกันลั่น เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกดังไม่ขาดสาย ทุกครอบครัวต่างรีบเก็บของ ไม่สนว่าข้าวของบางส่วนจะต้องทิ้งไว้ บางบ้านเอาเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุด บางบ้านขนพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไปด้วย แต่ที่ชวนให้ขนลุกที่สุด คือทุกคนพูดตรงกันว่า เสียงของหลวงปู่ยังดังก้องอยู่ในหัว รีบไปใครอยู่จะไม่เหลือ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหล เด็กเล็กร้องให้ตามแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ถูกอุ้มขึ้นท้ายรถ ชายหนุ่มช่วยกันยกของด้วยสีหน้าตื่นตระหนก บางครอบครัวไม่ทันตั้งตัว ไม่มีรถไม่มีทางไป พวกเขาได้แต่เดินเท้ามุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตามทิศที่หลวงปู่ชี้ไว้ ระหว่างทาง เสียงแผ่นดินยังคงคลืนคลืนใต้ฝ่าเท้า ราวกับมีบางสิ่งขยับตัวอยู่เบื้องลึก ทันใดนั้น เสียงโครมดังสนั่นก็ดังก้องจากหมู่บ้านด้านหลัง เมื่อทุกคนหันกลับไปมอง ภาพที่เห็นทำเอาหัวใจแทบหยุดเต้น บ้านหลายหลังถล่มลงไปกับพื้น ควันฝุ่นตลบไปทั่ว เสียงกรีดร้องดังระงมก่อนจะเงียบหายไปอย่างน่าสะพรึง ผู้คนที่ยังลังเล ที่ยังไม่เชื่อ พวกเขาไม่ทันได้ออกมาเลย หญิงชราคนหนึ่งในกลุ่มอพยพถึงกับร้องให้เสียงดัง ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้วว่าอย่าช้า ผู้คนเริ่มเร่งฝีเท้า บางคนวิ่งจนหอบหายใจแทบขาด ไม่มีใครหันกลับไปอีก เพราะต่างรู้ดีว่าหมู่บ้านที่พวกเขาเคยอยู่ไม่มีเหลืออีกแล้ว แต่ในความโกลาหลนั้น ก็ยังมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของหลายคน เสียงหลวงปู่ เส้นทางนี้ยังไม่ใช่ที่สุด จงเดินต่อไปจนกว่าจะถึงแผ่นดินอีสาน การอพยพดำเนินต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน ถนนสายเล็กเต็มไปด้วยผู้คนที่หนีตาย บางคนเดินเท้าบางคนขี่มอเตอร์ไซค์บางคนเบียดเสียดบนรถบรรทุกเก่า ทุกคนมีจุดหมายเดียวกันทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แต่เมื่อขบวนผู้คนเคลื่อนไปได้เพียงครึ่งทาง สิ่งประหลาดก็เริ่มปรากฏ กลางป่ารกชัฏที่ทุกคนต้องผ่าน จู่ๆก็มีเสียงคล้ายกลองดังสะท้อนออกมาจากความมืด ตุ้มตุ้มตุ้ม จังหวะหนักแน่นราวกับเต้นไปพร้อมกับเสียงหัวใจที่กำลังหวาดกลัว เด็กน้อยหลายคนร้องไห้สะอึกสะอื้น ผู้ใหญ่บางคนถึงกับหยุดเดินมองหน้ากันด้วยความงงงัน ใครตีในป่ามืดๆแบบนี้ ทันใดนั้น เสียงกลองเงียบลงอย่างฉับพลัน และตามมาด้วยเสียงสวดมนต์โบราณ เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกถ้อยคำกลับทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ชายหนุ่มคนหนึ่งหันไปมองทางป่าลึก แล้วก็อ้าปากค้าง ดูนั่นมีแสงไฟเดินเป็นขบวน เงาคนแต่งชุดขาวโบราณหลายสิบร่าง ถือคบเพลิงเดินเรียงแถวออกมาจากป่า พวกเขาเดินช้าๆเงียบสงัด ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงแสงไฟที่ส่องวาบว่าไปทั่วเส้นทาง ผู้คนแตกตื่น บางคนกรีดร้องบางคนวิ่งหนีไปข้างหน้าโดยไม่เหลียวหลัง แต่เงาประหลาดเหล่านั้นกลับไม่ขยับเข้ามาใกล้ พวกเขาเพียงหยุดยืน แล้วพร้อมใจกันชี้มือไปยังทิศเหนือ หญิงชราคนหนึ่งทรุดลงร้องไห้ พวกเขามาช่วย พวกเขาบอกให้เราไปต่อ ทันใดนั้น เสียงระฆังดังขึ้น3 ครั้ง ก้องกังวานมาจากทิศทางเดียวกันกับที่เงาคนชุดขาวชี้ไป ผู้คนทั้งขบวนเริ่มเชื่อว่า นี่คือการนำทาง ไม่ใช่หลอน แต่คือสัญญาณจากสิ่งเหนือธรรมชาติ ทุกคนจึงรวมใจกันเดินต่อไป แม้หัวใจยังเต้นแรงด้วยความกลัว แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย เพราะในความมืดนั้น ทุกสายตาเห็นตรงกัน ว่าเหนือยอดเขาไกลออกไป ปรากฏแสงสีทองเรืองรอง เหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่รออยู่เบื้องหน้า ค่ำคืนนั้น ขบวนอพยพยังคงเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า แต่ความหวังที่เห็นแสงทองไกลๆทำให้ทุกคนยังฝืนเดินต่อ ทว่า เสียงสั่นสะเทือนใต้ดินก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง ครืดครืดครืด แรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงพื้นสั่น แต่เป็นเสียงคล้ายสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ กำลังคลานตะเกียกตะกายขึ้นมาจากความมืดเบื้องลึก เด็กเล็กกรีดร้องเสียงดัง ชายหนุ่มหลายคนรีบคว้าคบเพลิงเผื่อจะส่องเห็น และสิ่งที่ปรากฏ ทำให้เลือดทุกหยดในร่างเย็นเฉียบ จากรอยแยกใต้ดินที่เปิดกว้าง มีเงาดำมือหมาโผล่ขึ้นมา ไม่ชัดว่าเป็นรูปร่างอะไร แต่เสียงหายใจดังฮืดฮาด และดวงตาสีแดงเรืองแสงหลายคู่จ้องมาที่ฝูงชน ผู้คนกรีดร้องโกลาหล บางคนวิ่งหนีสเปะสปะ บางคนล้มลงกับพื้นกรีดร้องจนเสียงขาดหาย ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ก็ดังก้องขึ้นเอง ไม่รู้มาจากที่ใด เหมือนเป็นเสียงของพระนับร้อยรูป สอดประสานกันเป็นทำนองหลอนหู เงาดำมือหมาสะดุ้งถอยกลับ แต่ยังไม่หายไป มันจ้องขบวนคนไม่ละสายตา เหมือนรอจังหวะที่เสียงสวดจะเงียบลง หญิงชราคนหนึ่งล้มทั้งน้ำตา นี่แหละสิ่งที่อยู่ใต้ดินมันตื่นแล้ว ผู้คนเร่งฝีเท้าวิ่งหนีสุดกำลัง เสียงระฆัง3 ครั้งก้องขึ้นจากทิศเหนืออีกครั้ง เหมือนเร่งให้พวกเขาไปต่อ แต่เงาดำนั้น กลับเริ่มขยับตามมาอย่างช้าๆ ทุกก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน และทุกสายตาที่หันกลับไปมอง ต่างเห็นตรงกันว่า นี่ไม่ใช่เพียงเงา แต่มันคือสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา เสียงสวดที่ก้องสะท้อนทั่วหุบเขาเริ่มแผ่วลง และในทันทีที่มันเงียบหาย พื้นดินก็สะเทือนแรงยิ่งกว่าเดิม ครืดโครม รอยแยกใหญ่เบื้องหลังขยายกว้างออกไปอีก เงาดำหมาพุ่งทะลักขึ้นมาจากใต้ดินอย่างชัดเจน มันไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ที่เคยมีในโลก ร่างสูงตระหง่านดวงตาแดงฉานนับสิบคู่ลุกวาวอยู่กลางความมืด เสียงหายใจหนักหน่วงทำเอาผู้คนแทบหยุดหายใจตาม ชาวบ้านหลายคนกรีดร้อง บางคนทรุดลงกับพื้นจนหมดแรง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับ เพราะทุกสายตาของสิ่งนั้นจ้องตรงมาที่พวกเขาโดยไม่กระพริบ ทันใดนั้น เงาร่างหลวงปู่ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งท่ามกลางผู้คน แสงสีทองแผ่กระจายรอบกายท่าน ทำให้ความมืดที่ปกคลุมเบื้องหน้าแตกสลายไปชั่วครู่ ท่านยกมือขึ้นสูง เสียงทุ้มก้องดังกังวานในหัวทุกคน สิ่งนี้เคยถูกผนึกไว้ แต่มนุษย์ไม่เคยเรียนรู้ และวันนี้มันถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งใต้ดินคำรามเสียงสถานฟ้า พื้นดินแตกกระจายเป็นเสียงเสียง ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีไปข้างหน้าไม่คิดชีวิต แต่หลวงปู่กลับยืนนิ่ง สายตาจ้องไปยังอสูรร่างมหึมา แล้วเอ่ยเพียงประโยคเดียว อีสานคือที่เดียวที่เจ้าจะเอื้อมถึงไม่ได้ ทันใดนั้น เสียงระฆังดังขึ้นพร้อมกัน9 ครั้ง ดังสะท้อนก้องไปทั่วผืนดินและท้องฟ้า ราวกับสะกดให้สิ่งใต้ดินหยุดเคลื่อนไหว มันชะงัก เงยหน้าขึ้นคำราม แต่ไม่อาจก้าวพ้นแนวเขตที่แสงสีทองจากร่างหลวงปู่ขีดเอาไว้ ผู้คนบางส่วนที่วิ่งหนีทันได้แต่หันกลับไปมองทั้งน้ำตา พวกเขาเห็นชัด ว่าหลวงปู่ยืนเดี่ยวเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเอ่ยนาม แล้วเสียงของท่านก็ดังก้องอีกครั้ง รีบไปอย่าหันหลังกลับ นี่คือทางรอดเดียวของพวกเจ้า ชาวบ้านผกอดกันร่ำให้สะอึกสะอื้น ก่อนจะเร่งฝีเท้าวิ่งตามเสียงระฆังไปทางทิศเหนือ ทิ้งไว้เพียงภาพที่สั่นสะเทือนใจ หลวงปู่เผชิญหน้ากับเงาใต้ดิน ลำพังเพียงผู้เดียว ขบวนผู้คนที่หนีเอาชีวิตรอด วิ่งตามเสียงระฆังที่ก้องสะท้อนมาไม่หยุด เสียงนั้นนำทางไปตลอดทั้งคืน จนกระทั่งพวกเขาข้ามแนวเขาสุดท้ายเข้าสู่ผืนแผ่นดินอีสาน ทันทีที่ก้าวพ้นเขตนั้น พื้นดินด้านหลังก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงคำรามของสิ่งใต้ดินดังสะท้อนจนฟ้าสั่น แต่แล้วก็หยุดลงกระทันหัน ราวกับมีกำแพงลึกลับขวางกั้นไม่ให้มันข้ามเข้ามาได้ ชาวบ้านหลายคนทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้โฮด้วยทั้งความกลัวและความโล่งอก เรารอดแล้วหลวงปู่ช่วยไว้ แสงทองที่นำทางมาตลอดค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเสียงระฆังที่เงียบสงัด ไม่มีใครได้เห็นเงาร่างของหลวงปู่อีก แต่ทุกคนรู้ในใจ ว่าท่านได้อยู่เบื้องหลังการเสียสละนั้น เพื่อให้ลูกหลานได้มีที่ยืนอยู่ต่อไป หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านเดิมกลายเป็นเพียงรอยแยกใหญ่ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก และไม่มีใครพบศพหรือร่างใดๆของผู้ที่ไม่ยอมอพยพ พวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในทางตรงกันข้าม ดินแดนอีสานกลับอุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างประหลาด น้ำในแม่น้ำไม่เคยแห้ง ต้นไม้ผลิดอกออกผลแม้ในฤดูแล้ง ผู้คนที่ย้ายมาอยู่ต่างร่ำรวยด้วยพืชผลและความสงบสุข ทุกครั้งที่มีงานบุญ เสียงระฆังจะดังขึ้นเอง3 ครั้ง โดยไม่มีใครแตะต้อง ชาวบ้านต่างบอกตรงกันว่า หลวงปู่ยังอยู่คอยปกปักรักษาเรา และบันทึกเล่มเก่าที่พบในกุฏิถูกเก็บไว้กลางโบสถ์หลังใหม่ ให้ลูกหลานอ่านเป็นเครื่องเตือนใจว่า อย่าลืมคำพยากรณ์เพราะมันไม่ใช่เพียงตำนาน ทุกคนเชื่อว่า ถ้าวันหนึ่งภัยนั้นหวนกลับมาอีกครั้ง แสงทองของหลวงปู่ จะปรากฏขึ้นอีก เพื่อเตือนครั้งสุดท้าย และชี้เส้นทางรอดให้ผู้ศรัทธา